สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม BOY ยอดศิลป์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูรถของผมนะครับ ที่โดนชนนะ โดนชนที่คอนโดนะฮะ ก็คือชนยังไงไม่ให้เครียดนะฮะ <laughs> แรกๆก็เครียดนะ พอมาดูรถตัวเอง สงสารคนที่ชนผมมากกว่านะ เดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพที่เขาชนนะฮะ ซึ่งสภาพที่เขาชนนะฮะ ก็คือตอนเนี้ย ณ ตอนนี้เลยนะ ก็คือเดินหน้าก็ไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้ มันติดเหล็กหัวแดงผมเนี่ยครับ พอติดเหล็กหัวแดงผม เขาก็เลยต้องโทรเรียกผมนะ คืออันดับแรกอ่ะ เขาก็โทรไปหานิติก่อน พอนิติคอนโดก็โทรมาหาผมบอกว่า สวัสดีค่ะ คุณลูกบ้าน V3 ใช่ไหมคะ อ๋อครับ ใช่ครับ พอดีว่ามีรถมาชนของคุณลูกบ้านนะคะ ป้ายทะเบียน 569 ค่ะ ในใจผมคิดนะ คือแบบแม่งเอ้ย อะไรวะ กูก็จอดของกูอยู่ดีๆ แล้วชนยังไงวะ ก็คือภาพในหัวของผมก็คือ กันชนหน้าก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอ กันชนหลังก็มีแล้วชนยังไง ผมก็คิดนะฮะ คืออันดับ
โอ้ถ้าไม่มีกันชนนี่คิ้วนี่หายเลยนะ
ทางเดียวที่ผมคิดก็คือเขาต้องถอยตูดแล้วมาจิ้มกับประตูของผม อันเนี้ยก็คือแบบ สุดๆ แต่ถ้าเขาถอยในระยะวิถีนี้นะฮะ ผมบอกเลยว่ายังไงเขาเป็นแผลแน่นอน ซึ่ง ผมก็ 50-50 นะ ไม่มั่นใจในตัวเองว่า
โดนชนบ่อยอะผมเลยจัดให้ซะหน้าหลังเลย
รถเราเป็นไรเปล่าวะเงี้ย พอมาดูอ๋อ ไม่เป็นไรอะ
หมดไปหมื่นกว่า
แต่มันเสียเวลา คือมันเสียเวลาที่เราต้องมานั่งรอประกันนะครับ คือรอประกันประมาณชั่วโมงนึง แล้วก็พูดคุยกัน ถ้าคุยกันรู้เรื่อง ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็ตามนั้นอะ เอาจริงๆนะ เสียเวลาผมเคย มีอุบัติเหตุอย่างเงี้ย จิ้มนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย รอประกันชั่วโมงนึง คุยกันอีกชั่วโมงนึง ก็คือเบ็ดเสร็จประมาณ2ชั่วโมงกว่า คือมันเสียเวลาจริงๆ แล้วซึ่งเคสนี้ผมไม่ได้เอาเรื่องเขาเลยนะฮะ ก็คือ ไม่ต้องซ่อมอะไรผมเลย คือมันก็ไม่มีอะไรให้ผมเสียหายเลยจริงๆ แล้ว ตอนถอยรถออก รถผมไม่เป็นไรเลย เนี่ย เอาจริงๆ คือกันไว้ดีกว่าแก้ ดีกว่าแบบเกิดมาแล้ว คือเราจะแก้ไม่ทันครับ เนี่ย ซุ้มคิ้วล้อเนี่ยผมไปทำมา 3,000 กันชนหน้า 5,000 กว่า กันชนหลังประมาณ 8-9,000 9,000 กว่า ประมาณเนี้ยแล้วเสียค่าน้ำมันรถไปทำอีกประมาณ
มันน่าจะมีเซ็นเซอร์นะ
500 คือผมต้องไปทำที่สมุทรปราการบางพลีนะฮะ คือมันเสียเวลาจริงๆเลย อันนี้ขนาดไม่เกิดในบนท้องถนนนะ แต่คือเกิดในเนี้ย มันเสียเวลา คือเสียเวลาเขาด้วยแหละ เสียเวลาเราด้วยแหละ อันนี้คือเรื่องของเรื่องคือยังย้ายรถอะไรออกไม่ได้นะครับ รอประกันมาถ่ายรูปก่อน รอประกันมาถ่ายรูปว่า เอ้ย อุบัติเหตุเป็นแบบนี้นะ แล้ว ประกันก็จะเอาใบมาให้เรานะครับใบเคลมใบอย่างเงี้ย เราก็จะเขียนว่าเราไม่ติดใจเอาความนะก็คือแบบ ไม่ต้องมาซ่อมอะไรให้ผมเลยอย่างเงี้ย คือมันเสียเวลาในจุดนี้จริงๆอันนี้เขาหักเยอะเกินไปครับเขาหักซ้ายเยอะเกินไป ดูมันออกไม่ได้ฮะเนี่ยมันเกี่ยวกันไว้อยู่ คือเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขาพยายามจะเดินหน้ายิ่งเดินหน้ายิ่งงัดฝากระโปรงเขาออก คือถ้าเขายังรั้นที่จะเดินหน้าต่อไปอย่างเงี้ย ฝากระโปรงเขาหลุดหมดเลยเชื่อไหมอะ แล้วผม เคยเอาไปประสบอุบัติเหตุด้วยนะคือเอาไปจิ้มฝาท่อ <laughs> ถ้าไม่มีกันชนหน้านะเอาจริงๆผมได้เคลมยกหน้าหมดใหม่หมดเลยอ่ะ อันนี้ดีนะที่มีกันชนหน้า โอ้โห นี่ฮะฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับฝากไว้เตือนๆเพื่อนๆหรือว่าพ่อบ้านแม่บ้านที่ว่าจะแต่งรถยังไงผมแนะนำนะให้พ่อบ้านเนี่ยแต่งรถประมาณนี้เลย ให้คุณผู้ชายท่านนะฮะแต่งรถประมาณนี้ยังไงก็ ไม่มีอะไรชนอะไรก็ชนได้หมดแหละ <laughs> ประมาณนี้แหละครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ถ้าตรงไปหน่อยเดิน